เข้ามาครั้งแรกเนี่ยคุยกับฝ่ายขายอะแล้วมันคลิกแล้วพอเราเข้ามาดูบ้านตัวอย่างอะ เราชอบ ฟังก์ชันมันพอดีกับความต้องการของตัวเราเองอะค่ะเขาแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะคือ3ห้องถูกไหมคะแล้วจะมีห้องที่มันอเนกประสงค์กับห้องข้างล่าง ตรงนี้อะค่ะชอบเพราะว่ามันสามารถดัดแปลงเป็น ห้อง คือเก็บของก็ได้เป็นห้องสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะก็ได้
จริงๆก็รู้สึกว่าตอนเข้ามาครั้งแรกก็รู้สึกชอบเลย ด้วยตัววัสดุ รูปแบบแล้วก็ดีไซน์เขาเข้าถึงผู้บริโภคยุคใหม่มากๆอะค่ะ ตัว Double Volume เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าบ้านมีความกว้าง คือรู้สึกว่าเราเข้ามาแล้วมันไม่ได้เป็นห้องทึบๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่พอเป็นเพดานสูงก็จะมีแสงเข้าได้มาก
ชอบสไตล์มินิมอลค่ะ แล้วก็บรรยากาศดี ดูเหมือนเรามาเที่ยวอะค่ะ เหมือนไม่ได้มาดูโครงการบ้าน
ใช่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดแบบว่า
ค่ะ เหมือนบ้านพักตากอากาศ
บ้านใช่
แล้วก็ห้องนอนข้างล่างเป็นห้องนอนใหญ่สำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งก็ตอบโจทย์กับคุณแม่ค่ะ
ใช่
เข้าออกเมืองง่ายเช่นเราจะไปอยุธยาก็ง่ายเราจะเข้าในกรุงเทพมันก็ยิงตรงง่ายหรือจะออกไปนครนายกก็คือง่ายมันทะลุออกได้หมดอะค่ะ
ตรงเนี้ยนะคะจริงๆก็ใกล้สถานพยาบาลนะคะแล้วก็ใกล้ที่ทำงานคุณแม่ด้วยเพราะว่าคุณแม่ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่า มันเดินทางสะดวกค่ะแล้วก็ง่ายในคลองรถไม่ติดค่ะ
หลังจากที่อยู่ก็รู้สึกว่า ภูมิใจที่มีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น ลมเย็นค่ะตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเช้าหรือว่ากลางคืน ก็คือมีลมพัดผ่านตลอด
เรามีปัญหาอะไรเราแจ้งเขาเนี่ยเขาก็จะจัดการให้เราเลยทันทีอะค่ะไม่ต้องรอเวลานาน
เซลล์บริการดีทั้งก่อนซื้อแล้วก็หลังซื้อดูแลดีค่ะ
ใช่ครับ
เวลามีปัญหาอะไรก็คือ standby ตลอดแล้วก็ตอบไวด้วยค่ะ
ใช่
ทีมเซลล์ทีมขายเราดูแลดีมากค่ะสอบถามเราว่าความต้องการของเราคืออะไรเราอยากได้บ้านแบบไหนสีโทนหรืออะไรที่แบบทางโครงการเขามีอยู่มันเหมาะสมกับเราไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะทีมเซลล์ค่อนข้างดูแลเราดีมากตั้งแต่ ต้นยันจบกระบวนการโอนบ้านเลยค่ะ
อยากแนะนำเพราะว่าโครงการแปลกใหม่สวยแล้วก็
อืม
ทันสมัยไม่ซ้ำใครอะค่ะ
ใช่ครับก็แนะนำให้มาซื้อที่นี่กันเยอะๆนะครับจะได้เป็นครอบครัว PentVille ด้วยกันเพื่อนบ้านเยอะนะครับแล้วก็น่ารักทุกคนแน่นอนครับผม
สวยครบจบ
ใช่
อยากเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนมันก็ อาจจะเป็นทางเลือกให้กับหลายๆครอบครัวที่รู้สึกว่าต้องการวัสดุแบบนี้ต้องการ สีมินิมอลหรือว่าสไตล์บ้านที่มันลงตัวกับตัวเองค่ะ
ถ้าอยากบอกคือจะบอกเขาว่าได้ความเป็นส่วนตัวมาก ตอบโจทย์ทุกการเข้าเมืองทุกการออกนอกเมืองค่ะคือตอบโจทย์ทุกอย่างคุ้มค่าแน่นอนค่ะเชื่อพิมพ์